มีคนถาม
เหรอ birthday ด้วยเหรอ
เขาบอกว่า birthday but with me แต่สำหรับหนูมันเหมือนกันที่หนูพิมพ์มันคือ born but with me เกิดแต่กับฉัน
อ๋อ
ฝนตกเพิ่งหยุดค่ะ เกิดแต่กับอะไร
ฉัน
เกิดแต่กับ
ฉัน
ฉัน
เกิดแต่กับฉัน
เกิดแต่กับฉัน เกิดแต่กับ ฉัน
อ่า รู้จักแต่นี่เกิดเกิดแก่เจ็บตาย อุ้ยโทษค่ะ วัฏสงสาร
วัฏสงสาร
นั่น
เกิดแก่เจ็บตาย ถ้าเราเข้าใจคำนี้ เราก็จะปล่อยวางมากขึ้น
อืม
แต่ตอนนี้ขอเลือกยังไม่เข้าใจก่อน
<laughs> ใช่
พี่เต๋อเริ่มพาเข้าธรรมะ
<laughs>
คิดดูนะ มีคนธรรมะอยู่ข้างๆอ่ะ ก็ยังไม่สามารถทำให้พี่ออกจากโซเชียลได้เลย <laughs> ยายเต๋อไม่เคยทันมือยายใหม่
ไม่ทัน ช้าไปตลอด
Oh my god, it's so crazy. เล่าสิมันเกิดอะไรขึ้นกับโซเชียลมีเดียลุงพยายามทำอะไรกับหนูอยู่
อันไหนอ๋อ หนูเป็นคนแบบลงเร็วไงหมายถึงว่าคิดอะไรก็จะแบบเหมือนแบบไม่ ไม่อยู่กับมันก่อนอะ ไปเลย เราต้องอยู่กับมันก่อนแป๊บนึงอยู่กับมันก่อนรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรารู้สึกอะไรกับมันเราแบบสิ่งที่เราจะแบบพิมพ์ไปมันตรงกับความคิดเราจริงๆไหม
เป็นแค่ลมชั่ววูบ
มองรอบด้านมองอะไรเงี้ย ใช่หนูเป็นคนแบบมือไว เพราะโทรศัพท์อยู่ในมือหนูตลอดเวลาไง
เพราะว่าหนูเป็นลิงไง
ลิงมือไวไปถ่ายลิงก็ขโมยของ
หนูก็เลยมือไว ลุงสวดแล้วหนึ่งบท เขามีหน้าที่สวด แต่สวดไปคนปฏิบัติตามหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งไงทุกคนเข้าใจไหม
ใช่
พิจารณาไต่ตอง นี่พี่ไลออนแคทบอก พิจารณา
ไลออนแคทเหรอ
พี่เขาบอกว่าให้พิจารณา
ไลออนแคทแปลว่าอะไรอะ
ละครพี่เต๋อมือปราบกระทะรั่ว <laughs> มือปราบ กระทะรั่ว
คาถารั่ว
แต่พี่ปราบหนูไม่ได้หรอก
ป่าไม่ได้เพราะ